นะครับ ที่สำคัญก็คือการสนับสนุนนะครับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน
ศักดิ์คณบดีในอำเภอแม่วางนะครับในวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจาก จังหวัดเชียงใหม่นะครับให้มาเป็นประธาน เสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชน เพิ่มขึ้นนะครับทั้งสาม กรมชลประทานนะครับก็ สนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาลใน
วันนี้เรามีสื่อมวลชนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องการ
อ่างเก็บน้ำแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ ในพื้นที่พื้นที่ พื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนี่นะครับ ก็จะ มีพื้นที่ ในเขตไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ จะอยู่ขอบทางนี้นะครับ ขอบทางนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ป่าสงวนป่าโซนซีนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราจะมีพื้นที่มากกว่าห้าร้อยไร่นะครับ เราก็เลยต้องมีกระบวนการที่ต้องศึกษาเรื่อง อี ไอ เอ สั้นๆนะครับ เป็น อี ไอ เอ ก็คือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ ในส่วนของการรับประโยชน์หลังจากถ้าหากหากเกิดก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตรงนี้แล้วนะครับ ที่รับประโยชน์ก็อยู่ด้านท้าย หากเรามาดูแผนที่นะครับ แผนที่ตรงนี้นะครับ แผนที่บริเวณเนี้ยเรามองเห็นในเรื่องของอันที่หนึ่งนะครับ ฝายในในในตามลำน้ำแม่วางเนี่ยจะมีจำนวนค่อนข้างมากนะครับ อันที่สองก็คือว่าที่รับประโยชน์นะครับ เราสังเกตจากตัวเลขตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าสิ่งที่ราษฎรในพื้นที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จำนวนอำเภอนะครับสามอำเภอที่รับประโยชน์นะครับแปดสิบสองหมู่บ้านสิบเอ็ดตำบล ของแม่วางสันปะตองและดอยหล่อหรือฤดูร้อน เดือนมีนาเมษาหรือค่อนไปทางพฤษภาเนี่ยช่วงเวลานั้นก็ไม่มีน้ำหรือไม่มีฝนที่ตกลงมาในพื้นที่นะครับ เราก็จะต้องใช้น้ำนะครับใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำของเราเนี่ย ลงตามลำน้ำเดิมนะครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยไปสู่ลำน้ำเดิม แล้วเข้าพื้นที่ตามหน้าฝายต่างๆนี้เราจะมองเห็นว่าอันนี้รูปตัวอย่างนะครับ เราจะมีการปรับปรุงเสริมคลองส่งน้ำในบางบางส่วนหรือบางพื้นที่นะครับเพาะปลูกมีการเกษตรนะครับอันในภาพของมาตรการ ป้องกันแก้ไขผลกระทบและส่งเสริมเรื่องของอาชีพของเกษตรกรเนี่ยก็จะมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับใหญ่นะครับ เพื่อจะทำเป็นรายงานฉบับสุดท้ายหรือที่เรียกว่า Final Report นะครับ และขั้นตอนหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งก็คือว่าจะเข้าไปที่สผนะครับ ไปที่คณะกรรมการผู้ชำนาญการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็ก็ก็จะมีกระบวนการกระบวนการหนึ่งเพื่อจะเอา อี ไอ ไปผ่านแค่ว่า คำจำกัดความที่ง่ายสุดคือไปผ่าน อี ไอ เอ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอำเภอสันปะตองหรืออำเภอดอยหล่อเนี่ยก็จะเป็นชุมชนที่เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะหนาแน่นหมายความว่าตัวหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านจะอยู่ติดต่อกันเต็มไปหมดนะครับ ก็เราก็จะได้ประโยชน์จาก อ่างเก็บน้ำนี้ถึงแปดสิบสองหมู่บ้านนะครับสิบเอ็ดตำบลนะครับ ในเขตสามอำเภอดังกล่าวนะครับ ก็ อย่างที่กล่าวว่าพื้นที่รับประโยชน์ก็ สามหมื่น กว่าไร่เต็มที่เลย ต้องบอกว่าน่าจะมีผลผลิตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เราเห็นได้ชัดจากหลายๆโครงการในในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มีอ่างเก็บน้ำมีเขื่อน แล้วก็มี ภูมิทัศน์ที่สวยงามแล้วนักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลมาก็ประชาชนในพื้นที่ก็สามารถจะมีอาชีพเสริมนะครับขายผลผลิตหรือจำหน่ายของเล่นให้นักท่องเที่ยวได้นี่เป็นส่วนเสริมนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญอันหนึ่งที่อาจจะมองไม่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับคือเรื่องของการเก็บกักน้ำเพื่อกรณีป้องกันอุทกภัยนะครับไม่ใช่ว่าน้ำมันมาเท่าไหร่กับหลากเต็มไปหมดเลยเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ใช้ช่วยเราช่วยชะลอน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่บริเวณที่ตั้งเดียวกับตรงนี้เลยนะครับฝายนอง
ครับเป็นเมืองเก่าเมืองเดิมใช้ช้างลากไม้มาเป็นฝายนะครับ
ทำไมอ่ะ
ปีไหนจะสร้างครั้งหนึ่ง
อยากให้เกิด
แต่ณบัดเดี๋ยวนี้เป็นความคิดก็ดีเรื่องจากบ้านเรานะครับ การที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าแล้งมาเนี่ยนะครับ น้ำมันจะแห้งจะไหลน้อยเดียวนะครับ เพราะฝายนอนนี่เป็นฝายลูกหนึ่งของเราน้ำแม่วาง ใจบ้านใหม่ของเติมหมู่หนึ่งน่าจะประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยไร่ แต่ที่ถ้าหน้าหน้าหน้าน้ำนี่ผมใจได้อยู่
ในในใจผมก็คิดไว้แล้วหัวผมก็คิดไว้แล้วแหละแต่ว่ากลัวจะไม่ตรงกัน อันนี้เขาเรียกว่าระเบิดจากข้างในต้องในพื้นที่หรือท้องถิ่นต้องช่วยระดมสมองคิดกันมาฤดูแล้งเราจะนั่นนี่นู่นเราจะ ผมว่า